ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูทางลงนะคะ เพราะตอนขาขึ้นเราต้องใช้สองมือ ไม่มีมือจะถือกล้องจริงๆ แต่คิดว่าขาลงอาจจะพอไหว <laughs> พอไหว <laughs> ต้องเลือกทางนิดนึง เพราะว่าเขาก็ทำทางไว้ให้เราอยู่นะ บางช่วง เมื่อกี้เรามาจากเส้นทางหน้าผานะคะ เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปเป็นคนถ่ายรูป ตรงนี้ แล้วก็มาถ่ายฝั่งนี้ ก็จะสวยไปอีกแบบเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เราต้องลงตรงนี้ไปก่อน อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะ จะลงด้านไหน ลงอย่างปลอดภัยนะคะ เรียบๆ คนลงเยอะ แต่ก็หมายถึงว่ามันลื่นด้วย เพราะฉะนั้นต้องเลือกจุดที่วางขาดีๆ ระวังนะคะ ที่มันๆเนี่ยคือมันจะลื่นนะ เพราะว่าคนเหยียบมาเยอะมาก เมื่อกี้เรามาจากทางนี้เนี่ยนะ มันมีทางขึ้นตรงนี้ ถ้าขึ้นมาก็คือเป็นทางขวามือ แล้วก็ขึ้นทางด้านซ้ายก็จะเป็น เลียบเลาะเขา มันมีจุดที่เขาโรยตัวกันกับ ถ่ายวิวได้อีกนิดหน่อย เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วตรง ต้นไม้ที่เห็นยอดตรงกลางนี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงทางนี้กัน จะได้ไม่ซ้ำ ทางขึ้นจริงๆ ถ้าเพื่อนไม่ถนัดก็ขึ้นทางนี้น่าจะดีกว่า มันจะมี ไม่รู้จะมีต่อไปไหม เป็น ไอตัวกั้น safety อะค่ะ ตัว อันนี้ไงที่หล่นอยู่เนี่ย มีอันเนี้ย อยู่ ที่ต้นไม้สังเกตได้ แต่ดูทางชัดๆได้หมดละค่ะ เพื่อนคิดว่าไปทางไหนได้ก็มา อันนี้เห็นไหมทางขึ้นจะดีหน่อย ทางนู้นก็จะแบบคมๆนิดนึง แล้วก็ไม่เป็นขั้นบันไดแบบนี้ แต่เดี๋ยวลงไปก็จะมีทางที่มันแบบ ต้อง เหมือนปีนผาเลยค่ะ นี่ค่ะขาลงนะเนี่ย เก็บแว่นก่อน ข้างบนแดดร้อน ก็ ควรมาตอนเย็น แต่พอดีว่าช่วงเย็นแบบกิจกรรมเยอะมากเลย อันนี้ก็ระวังนะคะ บางจุดมันเป็นหนามแหลมๆเลย แต่นี่น่าจะโดนเพื่อนช่วยกันเกลาไปละ นี่เนาะ ที่บอกว่าเขาจะผูกไว้ เป็น ลาย safety แล้วเขาก็จะมีเชือก อะไรแบบนี้ อันนี้คืออีกทางที่บอก ขึ้นไปก็ ราวๆเดียวกันนะมันจะมีถ่าย รูปริมผาได้แต่ข้างบนสวยกว่าค่ะไม่ถ่ายก็ได้ นี่ เดี๋ยวช่วงไหนมัน อืดๆเราจะเร่ง speed ให้เนาะ คือมันไม่สูงมากแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ แต่อาจจะนานขึ้นสำหรับ คนไม่ชิน อันนี้ พยายามปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันมีมือเดียว รองเท้าผ้าใบดีกว่านะคะ อันนี้เราถนัดแบบนี้ แล้วก็วันนี้เอามาคู่เดียวด้วย อย่าเลียนแบบนะ ไม่เคยให้ใครเลียนแบบ มันเป็นความแบบ ปลอดภัยของตัวเองนะ ควรใช้ผ้าใบหุ้มส้นดีกว่า ของเรามัน เดินมานานแล้วอะ ไม่ได้ประมาทนะคะแต่มันเป็นความเคยชินจริงๆ นี่แล้วก็จะเป็นทางบันได บันไดนี่เราขอสต็อปนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้สองมือ อ่ะต่อจ้า ลงบันไดมาแล้ว ก็ไปเจอบันไดล่างอีก <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนต้องใช้สองมืออีกเดี๋ยวขอ stop อีกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะตรงบันไดอันข้างบนเนี่ยทั้งขาขึ้นขาลงเลยนะเพื่อนจะเห็นเชือกเนาะแต่เชือกกับที่วางเท้าห่างกันนิดนึงมันจะมีร่องอยู่ด้านขวา step ที่1 step ที่2แล้วก็ค่อยขึ้นบันไดแต่เชือกอยู่ด้านซ้ายนะ ก็ค่อยๆจับไปดีๆมือเนี่ยมือขวาเกาะหิน ตรงข้างบนๆเนี่ยได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแง่งอยู่ นี่เห็นไหมแข็งแรงจริงเราไว้ใจ หินมากๆเลย เพราะว่าที่นี่หินแข็งแรงมาก อ่ะต่อไป เราไม่ปล่อยมือจากเชือกเลยนะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อ อุบัติเหตุ ปึ๊บนาน ต่อมาถึงบันไดแล้วเดี๋ยวเราขอใช้สองมือก่อนนะคะ อ๋อลืมบอกเพื่อนไปเวลาลงให้หันหลังลงนะคะนี่หย่อนขา หย่อนขาลง หันหลัง แล้วก็เอามือจับ สองมือเนาะแล้วค่อยๆหย่อน ตัวลง หันหลังลงเนาะ อย่างนี้ อึ๊บใช้ฟิลลง มันอาจจะสูงๆหน่อย เขาทำขั้นไว้สูงอยู่ ฮึบ ทีละขาก็ได้นะคะ แต่เขามัดแน่นมาก ปลอดภัย มีแค่2จุดถ้าจำไม่ผิด ใช่บันไดจะมีแค่2จุด โอ้ถึงหินแล้ว แล้วเขาก็มีไม้นี่ให้จับอีก อ๋อต้นไม้ โอ้สบายสบายเลยต้นไม้มีรากแข็งแรงมากเลย จริงๆตอนเนี้ยเขาทำปลอดภัยกว่าครั้งแรกที่เคยมาเยอะเลยอะ ครั้งแรกเราขึ้นอีกทางแต่ก็จะมาบรรจบอยู่ ที่ใดที่หนึ่ง อึ๊บ นะคะขอหันหน่อยมองไม่เห็น อึ๊บ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ หาจุดที่วางเท้าแล้วรู้สึกว่ามันราบที่สุด มั่นคงที่สุด ตรงนี้ตามเชือกไปก็ได้ ไม่ยากค่ะถ้าชอบปีนป่ายก็สนุกสนานดี ได้เหงื่อเลยต้องกลับไปอาบน้ำแล้ว จำไม่ได้ จำได้แค่ว่าข้างบนร้อนนะ พอมาโอ้ เวลา10 โมงนี่ อ๋อนึกขึ้นได้เลยว่าแต่ก่อนมาก็คือร้อนเหมือนกันแต่เหมือนจะมาตอนเย็นแต่จำไม่ได้จริงๆว่ามาเย็นหรือมาเช้า แต่ตอนนั้นมีคนอื่นด้วยนะ อุ้ย เนี่ยโคนต้นไม้เนี่ยเหยียบดีดีที่สุดเลยค่ะ ลื่นนะคะเพราะว่าตรงนี้ทุกคนต้องมาเหยียบ มันชันนะคะมันก็เลยจะช้าหน่อย ชันแล้วยัง ดื้ออยากจะถ่ายต่อ ไม่ถึง ผูกเชือกดี เอนหลังแล้วก็ถอยตัวเหยียบได้ค่ะแล้วก็สไลด์เชือกไล่ลงมา ก็เป็นอีกวิธีในการลงกับเชือก นี้มือเดียวก็จะ ช้านิดนึง ลงแล้วติดเชือกพลิกตัว ลอดใต้เชือกก่อน <laughs> คุมมะมง อย่าลืมพกน้ำมานะคะ ที่สำคัญเลย หมดแล้วค่ะ จุดที่ ชันดิกๆเลยก็จะเป็นจุดตรงนี้แหละ ที่แบบ ชันหน่อยแล้วก็ตรงนี้จะแคบด้วย เขาเรียกตรงนี้จุดพักหอบ ก่อนขึ้นจุดพักหอบ ให้พักไปเลยค่ะ แล้วทาง ซ้ายมือของจุดพักหอบนะคะก็จะมีจุดถ่ายรูปจุดที่หนึ่ง นี่อันนี้คือป้ายตรงนั้นนะคะถ่ายรูป มีต้นกระบองเพชร ขึ้น พาไปดูดีกว่า ตรงที่ยืนเมื่อกี้ซ้ายมือก็คือลงแล้ว นี่ กระบองเพชรน้อยๆใช่กระบองเพชรป่ะกระบองเพชร สวยนะ ชอบ นี่ถ้าน้ำขึ้นนี่น้ำเต็มๆยิ่งสวยเลย ข้างล่างนะคะคือ Happy bar เขาทำใหม่ด้วย แต่ก่อนจะเป็นแบบ ไม่มีหลังคาข้างหน้า มีแค่ตรงกลางแล้วก็เถิบเข้าไปข้างใน โล่งๆหรือว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ <laughs> อาจจะจำผิดก็ได้ค่ะ แต่เขาทำใหม่สวยเชียว ไปลงต่อ โอ้ นี่ค่ะ นี่เมื่อกี้ที่เราลงมา มีป้ายตลอดค่ะไม่ต้องกลัวหลงเลย เดินสบายๆ อยู่ที่ชุมพรนะ อำเภอปะทิว อยู่ ไม่ไกลจากบ้านกอเตียบเลย เดินครึ่งชั่วโมงแต่เราไม่เดินเนาะ <laughs> ไม่ไหว ทางเขานี่สู้ตายทางลาดนี่ งอแงค่ะ เป็นไรไม่รู้ <laughs> โอเค ใกล้ละ ก็จะมีเชือกให้จับตลอด ถึงบอกว่ามาได้เชือกเขาเส้นใหญ่แข็งแรง คึบ จับเชือกช่วยดึงขึ้นตลอดทางได้เลย ช่วยขาลงก็ได้ ปลอดภัย หรือถ้าไม่มั่นใจก็จับต้นไม้เลยค่ะ ลงไปลงมานี่ หลายนาทีแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะ นี่ ถึงทางแยกว่าทางขึ้นเขาแล้ว ก็คือจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีป้ายเมื่อกี้นี้ตรงนั้น ฟึบ ไม่มีหลง ย้อนกลับมา เห็นวิวช่วงต้น นี่ อันซีนชุมพรค่ะ เย้ สรุป วันนี้ไม่มีใครขึ้นลงกับเราเลย เราขึ้นลงคนเดียวเลย ไม่สนกับใครใดๆทั้งสิ้น ลงต่อตรงช่วงนี้ก็จะเป็น ทาง เป็นบันไดเป็นขั้นบันได แต่ไม่ใช่บันไดลิงก็สบายค่ะ ถึงแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย